ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กลับมาที่สนามเทนตวงนะครับสเตเดียม เพื่อติดตามรับชม การแข่งขันฟุตบอลรอบรองชนะเลิศนะครับระหว่างทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซียครับ
อินโดเนี่ยเขาต้องเดินทางมาครับมาดูฟรีคิกครับลูกนี้ยิงเลยโอ้โหลูกนี้ได้ลุ้นเลยครับลูกยิงของมาเชนี่คล็อกครับ
ที่เราเห็นอยู่นี่ หวาดเสียวครับ ปวินนะพุ่งไปแล้วนะครับ เนี่ยครับดูอย่างมุมนี้
มาตั้งที่วีรเทพให้มาที่เบนเดวิสเบนเดวิสล็อกมาเข้าซ้ายล็อกมาเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหได้ลุ้นเลยครับนี่เป็นจังหวะจะครั้งแรกของไทยเลยครับ
โอ้จังหวะนี้ดูครับหัก หลบมาทิ้งและซัดด้วยซ้ายครับเบนเดวิส
อาจจะติด อรวิทย์ถอยมาลูกนี้ยิงหลังเท้าฉลับและแม่บอลออกหลังครับ เป็นเตะมุมของไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
คนเปิดก็ยังเป็นมาร์คคอกเหมือนเดิมครับหรือเปล่าอ้าวสลับไม่ใช่ต้องดูระวังโหจังหวะลูกนี้ เปิดไปที่เสาสองเนี่ยมีจังหวะขึ้นนะครับ
โอ้เป็นเอกี้รามาดานี่ได้ขึ้นมาหม่งนะครับดูครับ ลูกเนี่ยเช็ดบางไปหน่อยเลยครับ
โอ้โห อันตรายเลยทีเดียวครับ
1 นาทีเท่านั้นครับเพราะเกมค่อนข้างจะเดินในเกมตลอดนะครับโอ้แล้วดูยิงเลยครับโอ้โห มาร์คคล็อกครับ โอ้ร้ายจริงๆครับ
ที่ว่า ก่อนจังหวะบอลน่าจะเนี่ยครับโค้งออกไปแล้วนะครับ
โอ้ชนคานบนครับ
โดน ครับ
ไปเยอะเลยนะครับ อินโดนีเซียก็เตะปาดมาก่อนครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาในครึ่งแรกครับ ลูกนี้ครับได้ลุ้นเลยครับ เสียทิ้งไปก่อนครับทางด้านของมาร์คคล็อก จะยิงเองหรือเปล่าครับโจบุ๊กเปิดมาลูกนี้แม่เสาสองได้ลุ้นครับ แต่ว่าแรงไปหน่อยครับ บอลมาตั้งใหม่ที่ชนภัทรบัวพันธ์ครับยัดมาตรงกลางวรชิตแกะมาขวาสุดครับถึงนาคินแทงขึ้นหน้าแล้วครับเบนเดวิสไปแล้วครับ เบนเดวิสเปิดลูกนี้หูมงลูกนี้เกือบเข้าประตูตัวเองครับแม่ อินโดนีเซียครับทางด้านของฟารุกดินครับ
เราเติมเข้าไปนะครับเบนเดวิสนะครับเห็นครับปรวิทย์นั้น วิ่งไปแล้วครับแต่ว่าแหมเขามงสกัดไว้ก่อน
ดิวครับให้มาที่คาโมย่าคืนซ้ายเอาแล้วครับ เปิดเข้าไปลูกนี้โอ้โหมงสกัดได้บุดหวิดครับเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ครับลูกนี้ดีมงเหลี่ยมดีครับลูกนี้
เขาเติมขึ้นไปนะครับโอ้โหครับ ในส่วนของจาวฮาร์ดี้ครับ
สกัดนี่ บุดหวิดเลยนะครับผิดเหลี่ยมไปนี่ เปิดมาเอามงสกัดมาครับแถว2รอกันโอ้โหลูกนี้มงอีกแล้วครับมาร์คคอกโอ้โหวันนี้ ต้องโชว์ super save เลยครับ กวินครับ
นี่ครับจังหวะโขกของมาร์คคอกครับ ดูครับแหมบอลกำลัง เข้ากรอบจะเสียบใต้คานครับ
เปลี่ยนเป็นตัวฟรีคิกบ้างครับ ลูกนี้เปิดโค้งโค้งโอ้โหต้องปัดอีกแล้วครับกวินครับโอ้โหนี้งานหนักเลยครับครึ่งหลังของกวินครับ
โอ้ โห เผลอไม่ได้นะครับกว่านี้ก็วินนี่ถอยไปไม่ทันยุ่งเลยครับ
โอ้โหนี่กำลังซาดิวครับจะสวนเลยครับวางยาวออกขวาต้องระวังให้ดีนะครับเนี่ยมาแล้วครับเอกกี้เราต้องดักให้ได้ก่อนนะครับแล้วยิงลูกนี้เข้ามือกวินครับ
โอ้ต้องระวังครับนี่จังหวะ ไม่น่าว่าจะเกิดจากการปะทะจากเรานะครับ นี่ครับยิงแล้วก็จังหวะล้มเนี่ยครับ
ไป ยิงแล้วล้มเองครับ โอ้แล้วซัดดิววางลูกนี้น่ากลัวนะครับเอกกี้เนี่ยดีว่าแต่งบอลแรกเนี่ยมันชิดตัวไปหน่อย
ครับ
วีระเทพครับ ไปที่รฟาน ครอสมาตรงกลางไปที่กูตามสั้นนะมงลูกนี้ไม่เต็มศีรษะเท่าไหร่ครับ
มีโอกาสนะครับ นี่ครับ ฟอนเปิดมานะครับได้
ยาวขึ้นมาครับเขาดึงบอลมาได้ครับลูกนี้ถ้าเล่นก็ล้ำหน้าเลยครับ แต่ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปเลยครับ ก็ครบ90 นาทีครับ
จ่อตรงกลางครับเอาเป็น เปิดด้านขวาครับเติมเข้ามาครับโอ้โหจังหวะลูกนี้ กึ่งเปิดกึ่งยิงเข้ามานะครับ อาคินครับ
เบนเดวิสดีดมาให้ครับลูกนี้โอ้โหตรงปัดเลยครับอาศัยความแข็งแกร่งความเร็วตัวใหญ่ไปเลยครับลากมา3คนลูกนี้เข้าเหลี่ยมซ้ายแต่ยังยิงไม่ได้ครับ บังก่อนคืนมาที่เบนเดวิสเข้าขวาลูกนี้โยกอยู่โยกอยู่ให้มาตรงกลาง ม้วนมาสวยครับวีระเทพซัดขวาแล้ว1-0ครับ
โอ้โหลูกนี้สวยจริงๆครับ จากด้านซ้ายที่กุสตัฟสันนะครับบางบอลไปแล้วคืนหลังมาให้เบนเดวิส นี่ครับจังหวะดึงด้วยซ้ายแล้วซัดด้วยขวาครับของวีระเทพ
ต้องชมเบนเดวิสนะครับที่ทำท่าจะยิงแล้วสุดท้ายไหลมาครับแล้วดูเกี่ยวแบบฟุตซอลเลยนะครับ ดึงซ้ายไหลมาเข้าขวาครับดูอีกทีครับ ลูกนี้ มาคล็อกนี่วางยาวๆลูกนี้อ้าวบอลล้นมาต้องรับไม่ได้ก่อนนะครับกวินครับ ล้มตัวคว้าไว้ได้ครับ เนี่ยเข้ามุมแล้วครับ
ผู้ตัดสินมองว่าถ่วงเวลาหรือเปล่าครับ
เล่มไม่ได้เชอครับยังไงครับ
โอ้โหนี่ครับ เอาอีกคนนะครับ
โดนใบเหลืองครับวิลเลม อ้าวแล้วไปควักข้างหลังนี่จะแดงเลยหรือเปล่าครับเพราะแกโดน
เหลืองที่ 2หรือเปล่าครับ ครับ แม่ไม่น่านะครับวิลเลมนี่
เหลืองไปแล้วครับ
จะไปมีปัญหากับผู้เล่นของอินโดนีเซียต่อครับต้องครับ
ก็พยายามจะ ไล่เราออกนะครับริสกี้
ผู้ตัดสินนะให้ใบแดงไปแล้วนะครับ
ครับเกี่ยวมาลูกนี้ต้องเคลียร์ให้ดีนะครับเมทีเคลียร์ทิ้งได้ครับ แล้วโอ้โหเนี่ยครับจังหวะแบบนี้เขาเบรกเราต้องมีใบบ้างแล้วครับผู้ตัดสินต้องเบรกเกมครับเพราะจังหวะนี้
โอ้โห โดน
มาร์คคอกนี่ครับโอ้โหเนี่ยครับเฟียซ่าก็เป็นสำรองที่ลงมาอ้าวแล้ว
ไม่ครับเหมือนกันครับ โอ้นะครับดูครับเอาละครับ
ต้องเบรกกันให้ดีครับเพื่อนๆต้องเบรกกันให้ดีครับ
ไม่ครับต้องควบคุมอารมณ์นะครับ ตอนนี้ผู้เล่นอินโดแน่นอนครับว่า
อารมณ์เสียหมดแล้วครับ
ใช่ครับ
มาลบ
เพราะว่าถ้าเราไม่ควบคุมอารมณ์เนี่ยครับ
เตะขาดเลยครับ คืออย่าไปปล่อยไหลตามอารมณ์ของเขานะครับ
ไม่เป็นผลดีแน่นอนครับไม่เป็นผลดีแน่นอน
นะก็นี่เป็นอีกหนึ่งแดงของเขานะครับหลังจากเมื่อสักครู่เนี่ยมีเฟียซ่าดิก้าแดงไปแล้วนะครับไม่มีเหลืองติดครับ ส่วนกุสตาฟสันเนี่ย
อ้าวเลยครับ หมายเลข15ของอินโดครับ
จังหวะไปคว้าคอนั่นแหละครับที่วิ่งมาครับ
เป็นเหลื องแดงอีกคนหนึ่งครับ
นี่กลายเป็นทั้งหมด3แดงไปแล้วครับของทางด้านอินโดนีเซียครับ
เอาครับเกมดำเนินต่อป่ะครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ จบการแข่งขันครับ ก็เป็นไทยเราครับที่เอาชนะอินโดนีเซียไป1-0นะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาที